สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องประวัติความเป็นมาของวันปีใหม่นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นคุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ เราไปรับชมนิทานกันเลย
กุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตร ญาติพี่น้อง ร่วมฉลอง ส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งข้าวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพร่าง สว่างไสว ระยิบระยับ ประดับไฟ สวยจับใจ รับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกันขมีขมัน ตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบาน รอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง 4 3 2 พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกข์หมดไป สุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้ม ยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ 1 มกราคม ขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญ อบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนิทานที่ครูนำมาให้เด็กๆได้ชมสนุกกันไหมเอ่ยต่อไปเรามาเรียนรู้กันเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่กันค่ะ ประวัติความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่ก็คือเดือนแรกของปีคือเดือนมกราคมและเดือนสุดท้ายก็คือเดือนธันวาคมค่ะ วันขึ้นปีใหม่นะคะหมายถึง
โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์
นะคะครั้งหนึ่งราว365 วันหรือเวลา 12 เดือนนั่นเองค่ะวันขึ้นปีใหม่จึงหมายถึงการขึ้นรอบใหม่จาก 12 เดือนหรือ 1 ปีนั่นเองค่ะวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่ทั่วโลกใช้กันนั่นเองค่ะเป็นวันขึ้นปีใหม่สากลค่ะ และอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะเด็กๆแต่ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันขึ้นปีใหม่เนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะวันขึ้นปีใหม่จะตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกปีค่ะและในวันปีใหม่นี้คุณครูออมก็ขออวยพรให้เด็กๆมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ และวันนี้คุณครูออมก็มีคำถามมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยค่ะคำถามของครูออมนะคะก็คือวันขึ้นปีใหม่จะตรงกับวันที่เท่าไหร่และเดือนอะไรคะเด็กๆเมื่อเด็กๆตอบคำถามคุณครูเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆมาฝากคุณครูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูออมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ